สร้าง Passive Income จากโกดังสินค้าให้เช่ารับยุค E-commerce เฟื่องฟู ตลาด E-commerce ในไทยกำลังเติบโตเฉลี่ยปีละ 9.6% ค่ะ และคาดการณ์กันนะคะว่า E-commerce นั้นจะมีมูลค่ามากถึง 7.47 แสนล้านบาทในปี 2568 หลายคนอาจคิดว่าธุรกิจ E-commerce เนี่ยเป็นโอกาสนะคะของคนที่ทำธุรกิจผ่านช่องทางออนไลน์เท่านั้น แต่ในความเป็นจริงแล้วค่ะ ทุกธุรกิจที่อยู่ในระบบนิเวศของ E-commerce นั้นก็ได้รับโอกาสนี้ไปด้วยเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจขนส่ง โฆษณา บรรจุภัณฑ์ โกดังจัดเก็บสินค้า และอื่นๆ อีกมากมาย และที่น่าสนใจก็คือทุกวันนี้ผู้ที่จะได้รับประโยชน์จากธุรกิจเหล่านี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องทำธุรกิจเหล่านั้นโดยตรง แต่ยังสามารถรับผลประโยชน์ทางอ้อมค่ะ จากการลงทุนในธุรกิจที่เติบโตไปกับ E-commerce ได้ หนึ่งในนั้นนะคะก็คือธุรกิจเซ้งสิทธิ์โกดังสินค้าให้เช่าค่ะ ซึ่งเป็นโมเดลที่ทำให้ใครเนี่ยก็สามารถเป็นเจ้าของโกดังสินค้าให้เช่าได้นะคะ โดยไม่ต้องสร้างโกดังเอง หาลูกค้าเอง หรือว่าแม้กระทั่งซ่อมบำรุงเองด้วยซ้ำแล้วเซ้งสิทธิ์โกดังสินค้าให้เช่าเหล่านี้เนี่ยคืออะไรนะคะ ก่อนอื่นนะคะต้องทำความรู้จักกับโมเดลธุรกิจนี้กันก่อนค่ะ ซึ่งหนึ่งในผู้ให้บริการธุรกิจโมเดลที่ว่านี้เนี่ยนะคะก็คือบริษัทมีสุขคอร์ปอเรชั่น 2006 จำกัด หรือที่รู้จักกันดีในนามของ Happy Franchise ผู้นำด้านนวัตกรรมการก่อสร้างด้วยระบบสำเร็จรูปและแฟรนไชส์ก่อสร้างและอสังหาริมทรัพย์ครบวงจรที่มี Happy Real Estate ธุรกิจย่อยที่ให้บริการอสังหาริมทรัพย์เพื่อการลงทุน ขาย เช่า โดยบริการที่มีโอกาสการเติบโตไปกับเทรนด์ E-commerce ที่กล่าวไปข้างต้น ก็คือบริการเซ้งสิทธิ์โกดังสินค้าให้เช่า และรูปแบบการสร้างรายได้ของการลงทุนประเภทนี้ก็คือ Happy Real Estate จะสร้างโกดังสำเร็จรูปและเปิดให้ธุรกิจต่างๆ เข้ามาเช่าพื้นที่สำหรับจัดเก็บสินค้าหรือทำธุรกิจ เมื่อมีผู้เช่าต่อสัญญาอย่างต่อเนื่อง ทาง Happy Real Estate ก็จะเปิดให้นักลงทุนเนี่ยมาร่วมลงทุน ผ่านการเซ้งสิทธิ์โกดังให้เช่าต่อ โดยมีสัญญาตั้งแต่ 3 ปี 5 ปี 7 ปี ไปจนถึง 15 ปี ค่าเซ้งสิทธิ์โกดังนั้นก็เริ่มต้นตั้งแต่ 500,000 ถึง 10 ล้านบาท ค่าใช้จ่ายลดหลั่นกันไปขึ้นอยู่กับพื้นที่ของโกดังและระยะเวลาในการเซ้ง ผู้เช่าสามารถลงทุนตามข้อตกลงและรอรับผลตอบแทนที่ได้รับจากค่าเช่าจนกว่าจะหมดสัญญาคำถามก็คือแล้วทำไมเราถึงต้องมาลงทุนกับ Happy Real Estate แทนที่จะไปสร้างโกดังแล้วก็ปล่อยเช่าเองให้ได้ค่าเช่าแบบเต็มๆ เป็นที่ทราบกันดีนะคะว่าปัจจุบันประเทศไทยมีการเรียกเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างที่ได้เริ่มเก็บกันไปแล้วตั้งแต่ปี 2563 ทำให้นักลงทุนที่นิยมซื้อที่ดินเพื่อสะสมความมั่งคั่งแบบเดิม ต้องรับภาระค่าใช้จ่ายจากภาษีทำให้ไม่คุ้มค่ากับการลงทุนที่ดินในปัจจุบันซึ่งการเซ้งสิทธิ์โกดังสินค้าให้เช่าเนี่ยนะคะก็มีจุดเด่นที่สามารถแก้ pain point ของนักลงทุนได้หลายเรื่องค่ะ เรื่องแรกนะคะก็คือผู้ลงทุนเนี่ยไม่ต้องแบกรับเรื่องภาษีที่ดิน เพราะว่า Happy Real Estate เนี่ยจะเป็นผู้เช่าเอง โดยใช้โมเดลการร่วมทุนกับเจ้าของที่ดิน ส่วนข้อที่2เนี่ยก็คือนักลงทุนไม่ต้องไปเริ่มต้นทุกอย่างด้วยตัวเองค่ะ เพราะว่า Happy Real Estate เนี่ยจะเป็นคนบริหารจัดการให้ทั้งหมด เริ่มตั้งแต่หาเช่าที่ดินทำเลที่เหมาะสม สร้างโกดังที่ได้มาตรฐาน วางแผนบริหารงานให้เป็นระบบ ช่วยทำการตลาด หาผู้เช่าให้ ไปจนถึงมีแอดมินติดตามหนี้ ข้อที่ 3 นะคะ Happy Real Estate ปัจจุบันเนี่ยมีโกดังในมือมากกว่า 20 แห่งให้เลือกเซ้ง โดยมีพื้นที่ตั้งแต่ 100 ถึง 3,000 ตารางเมตร อยู่ในทำเลที่เหมาะสมทั้งในกรุงเทพและปริมณฑลรวมไปถึง EEC นอกจากนี้ยังสามารถตอบโจทย์ผู้เช่าที่หลากหลาย และมีความต้องการเช่าต่อเนื่องข้อที่ 4 ค่ะ ผู้เซ้งต่อเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะได้รับผลตอบแทนที่สม่ำเสมอ โดยไม่ต้องลงมาบริหารงานเองที่เฉลี่ยประมาณ 15% ต่อปี ซึ่งสาเหตุที่ทำให้ได้ผลตอบแทนในระดับที่สูงแบบนี้เนี่ยก็เป็นเพราะว่าบริษัทมีสุขคอร์ปอเรชั่น 2006 จำกัดเนี่ยนะคะ ไม่ได้เป็นแค่ผู้ให้บริการในการเซ้งสิทธิ์การเช่าโกดังสินค้าเท่านั้นค่ะ แต่ยังเป็นทั้งผู้ผลิตทั้งโกดังและโรงงาน รวมไปถึงรับบริหารและก็พัฒนาโกดังให้เช่ากับเจ้าของที่ดินนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีการจัดจำหน่ายวัสดุก่อสร้างทั้งในและต่างประเทศ การบริการที่ครอบคลุมทั้งระบบนิเวศของอุตสาหกรรมอสังหาริมทรัพย์แบบนี้นะคะทำให้ได้เปรียบเรื่องของการควบคุมต้นทุนค่ะ ก็เลยสามารถส่งผ่านผลตอบแทนให้กับผู้ที่มาเซ้งสิทธิ์โกดังได้ค่อนข้างสูงนั่นเองค่ะ ต้องบอกนะคะว่าเหมาะกับนักลงทุนทั่วไปค่ะที่รับความเสี่ยงได้ไม่สูงมาก แต่ต้องการผลตอบแทนที่งอกเงยแล้วก็สามารถชนะเงินเฟ้อได้ และยังต้องการผลตอบแทนที่สม่ำเสมอนะคะ เสมือนว่าเราเนี่ยเป็นเจ้าของโกดังสินค้าให้เช่านะคะ แบบที่เราเนี่ยไม่ต้องบริหารงานเองเลย อย่างไรก็ตามนะคะ แน่นอนว่าทุกการลงทุนมีความเสี่ยงค่ะคำถามสำคัญก็คือแล้วเทรนด์ความต้องการของการเช่าโกดังสินค้าแบบนี้จะมีไปอีกนานแค่ไหน คุณเฉลิมทองสุขนะคะ กรรมการผู้จัดการบริษัทมีสุขคอร์ปอเรชั่น 2006 จำกัดค่ะได้ประเมินนะคะว่าปัจจุบันเนี่ยเทรนด์ของโกดังหลังเล็กเนี่ยกำลังมาแรงนะคะ เพราะกลุ่มผู้ประกอบการเนี่ยนะคะมองโกดังที่เหมาะสมกับธุรกิจขนาดกลางขนาดเล็กเนี่ยมีมากขึ้นเรื่อยๆ ประกอบกับผู้เช่าในปัจจุบันกว่า 67% ของ Happy Real Estate เนี่ยนะคะก็อยู่ในธุรกิจ E-commerce ค่ะ ทั้งเช่าโกดังไว้เก็บสินค้านะคะไลฟ์ขายของรวมไปถึงขนส่งสินค้าค่ะ ปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่าภาพรวมกลุ่มธุรกิจ E-commerce นั้นยังมีโอกาสเติบโตได้ต่อเนื่อง ทั้งจากผู้ประกอบการไทยแล้วก็ผู้ประกอบการจีนค่ะทำให้โมเดลการเซ้งสิทธิ์โกดังให้เช่านั้นถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของการลงทุนที่น่าสนใจในระยะเวลา 5-10 ปีข้างหน้าหลังจากนี้นั่นเองค่ะ